สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อ bluetooth ระหว่างโทรศัพท์มือถือกับโน้ตบุ๊กนะคะ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ อย่างเช่นไฟล์ภาพ ไฟล์เพลงนะคะ เราก็จะมาดูขั้นตอนการส่งข้อมูลได้เลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราไปที่ตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือนะคะ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะคะ ก็คือ Samsung Galaxy Y นะคะ ให้เราไปที่การเชื่อมต่อไร้สายและเครือข่ายค่ะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่า bluetooth ค่ะ แล้วก็เปิด bluetooth นะคะ แล้วเราก็เปิดการค้นพบนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็มาที่เครื่องโน้ตบุ๊กของเราค่ะ นี่นะคะ เราก็เปิดค่ะ bluetooth แล้วเราก็เข้าไปที่ตัว bluetooth นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็กด add a device ค่ะ แล้วเราก็นี่นะคะก็จะเป็นชื่อ bluetooth ของโทรศัพท์มือถือเรานะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเรากด next ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นมันก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาในมือถือของเรานะคะ ให้เรากดยอมรับค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ให้เรากด next ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเชื่อมต่อกันแล้วนะคะ ระหว่างโน้ตบุ๊กกับโทรศัพท์มือถือของเราค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลองส่งไฟล์เข้าหาโน้ตบุ๊กเราได้เลยค่ะ นี่นะคะ จะลองส่งรูปเข้าไปนะคะ นี่นะคะ เรากดไปที่เข้าไปที่ bluetooth นะคะ แล้วนี่ก็จะคือชื่อ bluetooth ของเครื่องโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะส่งเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ ที่เดสก์ท็อปของเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกนะคะว่าจะเก็บไว้ที่ไฟล์ไหนนะคะ ในที่นี้จะเลือกไปที่เดสก์ท็อปนะคะ แล้วกดโอเคค่ะ แล้วเรากด accept ค่ะ นี่นะคะ จะเห็นว่ารูปจะขึ้นมาแล้วนะคะ การส่งไฟล์เพลงก็เหมือนกันนะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะส่งไฟล์เพลงนะคะ เข้าไปในเครื่องของเครื่องโทรศัพท์ของเรานะคะ ให้เราคลิกไปที่ไฟล์เพลงค่ะ กด send to นะคะ แล้วกด bluetooth ค่ะ นี่นะคะ เราก็กด next ได้เลยค่ะ นี่นะคะคือชื่อ bluetooth ของโทรศัพท์เรานะคะ ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วกด next นะคะ นี่นะคะ มันก็จะมีรายการแจ้งเตือนขึ้นมาอีกค่ะ ว่าขออนุญาตนะคะ ให้เราได้ให้ข้อมูลส่งเข้ามาในเครื่องค่ะ เรากดยอมรับนะคะ นี่นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์เพลงเข้าไปในเครื่องโทรศัพท์มือถือของเราโดยที่เราไม่ต้องเชื่อมต่อสาย USB นะคะ นี่ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ นี่เป็นวิธีการง่าย ๆนะคะ ที่ให้เพื่อนๆลองไปใช้กันดูค่ะ ขอบคุณค่ะ